บันทึกบุญไปเรื่อยๆเป็นกระแสบุญที่กลับมา กระแสบุญที่กลับนะฮะ ไม่ใช่กระแสบุญที่ไป ไปแล้วไม่กลับไม่ใช่พุทธศาสตร์ อย่างเราแผ่เมตตาให้วิญญาณเนี่ยมันต้องกลับมาที่เรา มันจะมารับบุญกับเราไปเรื่อยๆพอเราแผ่ให้มนุษย์เนี่ย พอเขามีความสุขเขา ห่าง จากความทุกข์เนี่ยเขาก็จะกลับมาที่เรานึกถึงเรา กระแสของบุญก็มาที่เรา มันกลับมาที่เรามันกลับไปที่หลวงพ่อ มันวัฏจักรวัฏวน ในบุญ ประมาณนั้นแหละ อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ ทีนี้กำลังมันจะเพิ่มขึ้น เพราะบุญกระจายแล้วกลับกระจายแล้วกลับ เพิ่มขึ้น เราสามารถจะรู้ได้มีความรู้สึกได้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิด